วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนทุกคนเขียนแผนธุรกิจแบบง่ายๆ ไม่ใช่แผนธุรกิจแบบธรรมดายืดเยื้อนะฮะ เป็นแผนธุรกิจสั้นๆ เขียนจบภายในหน้าเดียวเลย สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์นะครับ และนี่คือช่อง Thai Winner จะคุยกับเรื่องของการตลาดและการทำธุรกิจกัน โดยวันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมมาแล้วเป็นชีตหนึ่งหน้านะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอเนี่ยก็จะมีแจกลิงก์นะครับ แล้วก็จะมีใต้รายละเอียดวิดีโอด้วยนะครับ สามารถไปกดโหลดมาใช้ได้นะฮะ โดยในชีตทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณ แปด หัวข้อนะฮะ แผนธุรกิจที่ดีก็จะต้องครอบคลุมครับทั้ง แปด หัวข้อเนี่ยให้มันลงรายละเอียดให้ได้เยอะที่สุด แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ว่าแต่ละหัวข้อมันต้องลงรายละเอียดอะไรบ้าง เราต้องรู้อะไรบ้างนะครับ ผมต้องบอกทุกคนก่อน สอง อย่างนะหนึ่งก็คืออันนี้เป็นแผนธุรกิจแบบสั้นๆก็จริงนะครับ แต่ว่างานหนักส่วนมากของการเขียนแผนธุรกิจก็คือการเตรียมตัวการออกไปเก็บข้อมูลนะฮะ กว่าเราจะสรุปข้อมูลทุกอย่างมาให้มันอยู่ในหน้าเดียวเนี่ยมันก็ใช้เวลาอยู่ดี แล้วก็อย่างที่สองนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ หลายๆคนที่ทักผมเข้ามาเนี่ยเหมือนจะเข้าใจส่วนนี้ผิดนะฮะ คือการเขียนแผนธุรกิจอะกระบวนการที่นั่งเขียนหน้ากระดาษจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับกระบวนการอย่างที่ผมบอกคือออกไปหาข้อมูล แล้วก็ที่สำคัญกว่าก็คือการหาลูกค้านะครับ ถ้าเราเป็นธุรกิจค้าขายที่คู่แข่งมันเยอะเป็น สิบยี่สิบ เจ้าอยู่ในพื้นที่ที่เดียวกันเนี่ยการเขียนแผนธุรกิจมันอาจจะไม่ได้แตกต่างมาจากของคู่แข่งเยอะนะครับ กระบวนการเขียนแผนธุรกิจของแต่ละธุรกิจเนี่ยมันจะมีบางจุดที่สำคัญหรือว่าไม่สำคัญไม่เท่ากันนะฮะ โอเคครับ ถ้าเราเห็นภาพกันแล้วนะครับ มาเข้าสู่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ก็คือปัญหาของลูกค้า อันเนี้ยช่องของผมจะพูดบ่อยมากนะครับ เพราะช่องเราคุยเรื่องการตลาดกันเป็นส่วนมาก ปัญหาของลูกค้าก็คือจุดเริ่มต้นของธุรกิจแหละครับ เวลาเราไปเรียนวิชาธุรกิจหรือว่าบริหารเบื้องต้นนะฮะ เขาก็จะบอกก่อนเลยนะครับว่าเราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไรใช่ไหม ยกตัวอย่างนะครับ โรงเรียนการตลาดจะพูดเสมอนะฮะว่าคนที่ซื้อสว่านเนี่ยปัญหาหรือว่า pain point เขาอะไม่ได้อยู่ที่การอยากได้สว่านนะฮะ ปัญหาเขาคือการเจาะรูนะฮะให้มันรวดเร็วและให้มันง่ายที่สุด ธุรกิจหลายๆธุรกิจที่มาคุยกับผมจะเป็นธุรกิจค้าขายนะครับ หลายๆครั้งมีสินค้าหลายอย่างหลาย เอส เค ยู นะฮะ ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่แค่สินค้าตัวเดียว อาจจะอยู่ที่ว่าองค์ภาพโดยรวมของร้านค้าเราเนี่ยมันตอบโจทย์ของลูกค้าหรือเปล่า ซึ่งพอเรามีปัญหาของลูกค้าแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่สามารถทำได้นะครับก็คือการตลาดนะฮะ การตลาดในส่วนนี้หมายถึงเรื่องของการวางแผนการคิดว่าเราจะทำยังไงถึงจะเข้าถึงลูกค้าได้ดี ปัญหาหลายๆครั้งนะครับ มันจะเริ่มที่ว่าลูกค้าต้องการอะไร ลูกค้าอยู่ในพื้นที่แบบไหน ลูกค้ามีเงินมากเท่าไหร่ สามารถจ่ายเงินได้เท่าไหร่ แล้วก็ลูกค้าสามารถรับหรือว่าเข้าถึงนะฮะข่าวของร้านค้าเราได้ผ่านช่องทางไหนบ้างนะครับ ธุรกิจที่เป็นธุรกิจออนไลน์เนี่ยก็ต้องเลือกช่องทางกันดีๆใช่ไหมฮะ ในสมัยนี้ก็จะมีคำพูดแบบว่าถ้าอายุเยอะหน่อยนะครับ เขาก็จะไปอยู่กันใน Facebook ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กหน่อยก็อาจจะไปอยู่ใน TikTok เช่นเดียวกันนะครับ ร้านค้าบางสถานที่เนี่ย ทำเลเนี่ยพื้นที่เนี่ยหรือว่าห้างเนี่ยมันก็อาจจะมีกลุ่มลูกค้าไม่เหมือนกันนะฮะ ช่องทางที่ดีนะครับก็คือมีการแข่งขันบ้างได้นะครับ เพราะว่าเป็นข้อพิสูจน์แล้วมันมีลูกค้าจริงใช่ไหมฮะ แต่ว่าต้นทุนหรือว่าเงินลงทุนทางด้านการตลาดเนี่ย มันไม่ควรจะเยอะเกินไปจนทำให้เราไม่ได้กำไรนะฮะ เดี๋ยวส่วนนี้เราจะมาคุยกันต่อทีในเรื่องของการเงินภายหลัง ทีนี้หัวข้อที่สามนะครับก็คือการแก้ไขปัญหาของลูกค้า เมื่อกี้เราคุยเรื่องการตลาดแล้วก็ปัญหาของลูกค้าไปแล้วนะครับ การตลาดก็เป็นหนึ่งวิธีในการตอบโจทย์ลูกค้าใช่ไหมครับ เรารู้ว่าลูกค้าเขาอยากกินพิซซ่าแล้วก็ไปยื่นพิซซ่าให้เขาในถูกที่ถูกเวลานะฮะ อันนี้คือการตลาดที่ง่ายที่สุด แต่ว่าการตอบโจทย์หรือว่าการแก้ปัญหาลูกค้ามันอาจจะไม่ได้มีแค่นั้นก็ได้ เปรียบเทียบง่ายที่สุดก็คือร้านในออนไลน์กับร้านในออฟไลน์นะฮะ ร้านในออนไลน์จริงๆหลายๆคนอาจจะมองว่ามันคืออนาคตมันคือเทรนด์ก็จริง แต่ว่าร้านออนไลน์ส่วนมากมันจะไม่ได้ประสบการณ์การซื้อขายที่แท้จริงนะครับ อย่างวันก่อนนะครับผมอยากจะซื้อเครื่องกรองน้ำเนี่ย ผมสามารถไป search ในออนไลน์ได้ก็จริงนะว่ามันมีเครื่องกรองน้ำหลายๆรุ่นราคาถูก ผมอ่านรีวิวได้ก็จริง แต่ว่าผมไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้มันทำงานได้จริงหรือเปล่า แล้วมันเหมาะกับความต้องการผมหรือเปล่า สินค้าที่ยุ่งยากหน่อยต้องอธิบายเยอะต้องพูดเยอะ สินค้าราคาแพงขึ้นมาหน่อย อาจจะต้องมีการพูดคุยเพิ่มเติมบริการเพิ่มเติมตอบคำถามลูกค้าเพิ่มเติม สินค้าหลายๆอย่างอาจจะต้องใช้พื้นที่ในการแสดงเยอะขึ้นนะฮะ เช่นอย่างทีวีแอร์ตู้เย็นอะไรก็ว่าไปนะครับ สินค้าบางอย่างต้องใช้ควบคู่กันนะฮะ ในสมัยนี้พฤติกรรมของคนเขาเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็อาจจะต้องมองให้ดีนะว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่ แล้วเราทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาของลูกค้าให้มันชัดเจนที่สุด อย่างที่สี่นะครับคือความได้เปรียบธุรกิจ อันเนี้ยจะสอนกันบ่อยมากในโรงเรียนบริหารนะฮะ เรียกว่า competitive advantage คือมันเริ่มจากแนวคิดที่ว่าเราจะทำยังไงให้ธุรกิจเราเอาชนะคู่แข่งได้ เพราะว่าทุกธุรกิจแหละฮะมีคู่แข่งเสมอ บางธุรกิจอันนี้ผมยอมรับจริงๆว่ามันไม่มีทางได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้ เพราะถ้าตราบใดที่เรายังมีสินค้าจากซัพพลายเออร์เดียวกันใช้วิธีการขายเหมือนกันทำเลใกล้ๆกันเนี่ย วิธีที่จะทำให้แตกต่างมันก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ ยกเว้นว่าตัวเจ้าของหรือว่า skill set ของคนในบริษัทจะแตกต่างกันจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น สินค้าเดียวกันธุรกิจเดียวกันเลยทำเลเดียวกันเลย อาจจะมีเจ้าหนึ่งที่ขายเก่งกว่านะครับ พนักงานขายพูดจาดี หรือว่าถูกฝึกมาอย่างดีนะครับ ก็จะขายได้ง่ายกว่า หรือว่าอาจจะมีเจ้าหนึ่งที่ทำการตลาดเก่งนะครับทำออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะฮะก็สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าอื่นๆ ที่ไม่ต้องไปแข่งกับเจ้าแรกใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะมีอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่เรียกว่ามีเส้นสายมี connection มีฐานลูกค้าในมือเยอะก็ได้นะฮะก็สามารถขายได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นเช่นเดียวกัน แต่ละธุรกิจต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้ได้ ถึงจะมีข้อได้เปรียบตรงนี้ แล้วก็ยิ่งจุดแข็งของเราเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีนะครับเพราะจะทำให้เราสามารถกีดกันคนอื่นได้เยอะนะฮะหัวข้อที่ห้านะครับก็คือโมเดลธุรกิจนะครับหรือว่าที่เรียกว่า business model business model ผมเคยทำวิดีโออธิบายไว้แล้วนะครับหากใครสนใจก็ไปดูวิดีโอนั้นเพิ่มก็ได้ ส่วนตัวแล้วอ่ะจากประสบการณ์ที่หลายๆคนเข้ามาถามผมอ่ะโมเดลธุรกิจของคนส่วนมากก็คือซื้อมาขายไปหรือว่า ผลิตสินค้ามาขายนะฮะโมเดลแบบนี้มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องคิดเยอะนะครับนอกจากการคำนวณกำไรขาดทุนแล้วก็ปริมาณในการขายว่าทำยังไงขายปริมาณเท่าไหร่ถึงจะดีนะฮะพวกที่โมเดลธุรกิจมันประหลาดประหลาดหรือว่าต้องพลิกแพลงจริงก็คือพวกธุรกิจสาย ไอ ที หรือว่าสายบริการมากกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าวันนี้เราเป็นคลินิกหมอฟันการทำฟันการขุดหินปูนอะไรพวกนี้นะฮะมันดึงลูกค้าเข้ามาได้เรื่อยๆก็จริงนะครับแต่ว่าออเดอร์แต่ละครั้งอ่ะมันไม่ได้ก้อนใหญ่มากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับคลินิกหลายๆที่เนี่ยก็เลยต้องมีบริการค้าขายเพิ่มเติมใช่ไหมครับให้คนมาซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันไหมขัดฟันเพิ่มเติมหรือว่านะครับอาจจะทำเป็นที่ให้คนมาจัดฟันนะฮะเพราะว่าจัดฟันทีนึงมันทำกันระยะยาวหลายปีนะฮะสำหรับธุรกิจทุกอันเลยนะลองทำลองทดสอบลองพิสูจน์ดูเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับสมัยก่อนก็อาจจะเป็นแบบไปสำรวจคู่แข่งดูคนในพื้นที่ดูว่าเขาพฤติกรรมแบบนี้จริงหรือเปล่าแล้วเราจะสามารถทำตามได้หรือเปล่านะฮะถ้ามันมีคลินิกอื่นในพื้นที่เนี่ยก็ไปลองสำรวจเขาดูก่อนว่าลูกค้าเขาเยอะไหมแต่ว่าถ้าเป็นในสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าลองเริ่มต้นลงมือทำเล็กๆน้อยๆดูนะครับจะได้เห็นข้อมูลจริงไปเลยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การทดสอบการหาโมเดลธุรกิจของแต่ละคนละกันแล้วก็ในหัวข้อที่หกนะฮะอันนี้ผมเรียกว่าต้นทุนแล้วก็รายได้แต่ว่าสำหรับผมอ่ะช่องสี่เหลี่ยมอันนี้อันเดียวอ่ะไม่ค่อยพอหรอกครับส่วนมากก็คือผมจะไปเปิด Microsoft Excel Google Sheet นะฮะแล้วก็นั่งกรอกข้อมูลแล้วก็ค่อยเอามาสรุปในช่องเล็กๆช่องนี้อีกทีนึงนะครับเหมือนกันทุกหัวข้อแหละฮะคือเราไปเก็บข้อมูลมาก่อนเนาะแล้วค่อยมาสรุปแต่ว่าในเรื่องต้นทุนรายได้เนี่ยมันต้องเป๊ะแล้วมันก็ต้องมีการคำนวณเยอะหน่อยเราแบ่งกันเป็นสองหัวข้อหลักก็ได้นะก็คือต้นทุนกับรายได้ใช่ไหมครับต้นทุนก็คือสิ่งที่เราต้องใช้ในการบริหารธุรกิจหรือว่าการประกอบการธุรกิจต่างๆยกตัวอย่างนะครับธุรกิจที่มีหน้าร้านใช่ไหมครับ
ค่าเช่าที่ ค่าตกแต่ง ค่าจ้างพนักงาน ค่าจัดเก็บสต็อกสินค้า ต้นทุนสินค้า ภาษี ต้นทุนแฝงอื่นๆนะครับ
บวกไปบวกมาก็ห้าล้านบ้างสิบล้านบ้างนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละที่เลยซึ่งเนี่ยคือง่ายนะครับทุกคนลองจินตนาการกลับมาเคสเดิมแล้วกันหมอฟันนะฮะหมอฟันเนี่ยสมมติวันนี้เขาซื้อเครื่องเอ็กซเรย์มาสองล้านบาทเนี่ยมันจะประเมินยังไงใช่ไหมครับว่าต้นทุนเอ็กซเรย์สองล้านบาทเนี่ยรับคนไข้ได้กี่คนต่อปีหรือเปล่าหรือว่าอายุการใช้งานสิบปีหรือเปล่านะครับก็ต้องไปคำนวณกันยิบย่อยมากๆนะฮะยิ่งธุรกิจของเราลงทุนเยอะมันยิ่งซับซ้อนยิ่งมีเครื่องจักรยิ่งมีบริการเพิ่มเนี่ยต้นทุนมันเริ่มไม่คงที่แล้วนะครับหลังจากมีต้นทุนนะครับต่อไปก็คือรายได้นะฮะรายได้สำคัญยังไงธุรกิจมีต้นทุนไม่มีรายได้ก็ไปต่อยากเนาะซึ่งรายได้ก็เหมือนเดิมนะครับกลับไปเชื่อมโยงกับโมเดลธุรกิจนะฮะเราก็จะรู้ว่าโมเดลธุรกิจเราเนี่ยมันจะขายสินค้าชิ้นเดียวแล้วจบเลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะยืดอายุลูกค้ายาวๆด้วยการให้คนกลับมาซื้อซ้ำหรือว่าใช้บริการเราซ้ำๆนะฮะถ้าโมเดลธุรกิจเรามันสมเหตุสมผลนะครับรายได้มันก็จะแสดงออกมาเองแหละอย่างที่บอกครับโมเดลธุรกิจกับต้นทุนรายได้เนี่ยมันมักจะมาคู่กันเสมอนะฮะสมัยนี้เขาก็เลยแนะนำนะครับว่า เริ่มทำแบบเล็กๆน้อยๆดูก่อนเพื่อพิสูจน์ว่ามันทำได้จริงไหม แล้วก็ต้องเน้นหน่อยนะว่าเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับบางคนเล็กๆน้อยๆก็คือลงทุนหลักหมื่นหลักแสนสำหรับเจ้าสัวบางคนนะครับมีเงินพันล้านเล็กๆน้อยๆก็คือลงทุนแบบสิบล้านห้าล้านก็ได้เหมือนกันนะครับเบื้องต้นนะครับผมก็จะแนะนำให้ประเมินต้นทุนกับรายได้คร่าวๆก่อนเป็นแบบหลักเดือนนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้นะครับประเมินไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยตรงหรอกครับแต่ว่ามันก็จะทำให้เราพอจะเห็นทิศทางบ้างเพราะสุดท้ายอะถ้า ในกระดาษอะเรายังทำให้มันกำไรไม่ได้นะครับเราทำจริงมันก็น่าจะกำไรยากแหละอะตอนนี้หมดไปหกหัวข้อแล้วต่อไปเป็นหัวข้อที่เจ็ดนะฮะก็คือกลุ่มลูกค้านะครับทำไมมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสาเหตุก็เพราะว่าหลายๆครั้งกลุ่มลูกค้าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็สำหรับหลายๆธุรกิจนะฮะกลุ่มลูกค้าอาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นสำหรับธุรกิจที่กลุ่มลูกค้าสำคัญและกันลองดูแบบพวกธุรกิจแนวพรีเมียมธุรกิจที่แบบมีลูกค้าเฉพาะพื้นที่นะฮะในหัวข้อนี้นะครับถ้าเราตีโจทย์ของปัญหาลูกค้าแล้วก็การตลาดแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาลูกค้ามาผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีภาพในใจอยู่แล้วแหละว่าลูกค้าเป็นใครนะฮะเบื้องต้นก็เขียนมาก่อนก็ได้ครับจะเป็น demographic ก็ได้นะฮะว่าอายุเท่าไหร่ชอบอะไรบ้างมีรายได้เท่าไหร่หรือว่าจะเป็น psychographic ก็ได้เช่นกลุ่มคนที่ชอบรถสปอร์ตหรูนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นแนวอื่นก็ได้เป็นแบบเอ่อ location ก็ได้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่แถวทองหล่อหรือว่ากลุ่มคนที่อาศัยอยู่แถวชลบุรีนะฮะก็มีหลายรูปแบบนะครับไปลองดูแล้วกันว่ากลุ่มลูกค้าที่มันเหมาะสมกับของเราคืออะไรนะฮะธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ยมันใช้เวลาในการหาแต่ละหัวข้อไม่เท่ากันบางคนนะฮะ วันเดียวดีดนิ้วนะครับเปาะหนึ่งนะครับก็รู้แล้วว่าลูกค้าเราคือใครนะครับเอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะศึกษาเรื่องนี้โดยตรงนะครับผมเคยมีวิดีโอทำเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มลูกค้าหรือว่า target customer ไว้แล้วนะครับสามารถไปดูวิดีโอนั้นได้นะทีนี้ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับหัวข้อที่แปดนะครับคือเงินลงทุนเงินลงทุนพูดยากมากครับเพราะว่าหลายๆคนสามารถเข้าถึงเงินลงทุนได้ไม่เท่ากันนะครับบางคนโชคดีมีที่บ้านสนับสนุนก็ ง่ายไปหรือว่าบางคนสามารถกู้แบงค์ได้นะครับมีเครดิตบ้างนะครับก็ได้เปรียบเหนือคนอื่นนะครับบางทีอ่ะต่อให้เรามีแผนในใจว่าแบบเราจะขายได้ร้อยล้านพันล้านอ่ะแต่เราไม่ได้มีเครดิตไม่ได้มีเงินสนับสนุนอะไรเลยนะฮะกว่าจะได้เริ่มจริงๆนะครับต่อให้เราขยันจริงๆออกไปหาคุยกับนักลงทุนเยอะๆจริงๆอ่ะมันก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะก็แบ่งเป็นสามขั้นตอนแล้วกันนะครับว่าเงินลงทุนก้อนแรกที่ใช้ในการเปิดร้านสต็อกสินค้าก้อนแรกจ้างพนักงานกลุ่มแรกเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ระยะยาวก็คือเงินหมุนที่จะใช้ในการอยู่นะฮะประมาณหนึ่งปีถึงห้าปีเนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่กันแน่นะฮะถ้าธุรกิจส่วนมากอ่ะมีเงินหมุนพอประมาณอยู่ได้ปีนึงอ่ะหรือว่าหกเดือนก็ยังดีอ่ะผมว่ามันก็มีความได้เปรียบเหนือคนอื่นแล้วนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับธุรกิจแล้วด้วยนะว่าธุรกิจเราเงินหมุนเข้ามาเร็วแค่ไหนค้าขายสบายไงฮะ แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจบริการบางทีมันต้องลงทุนก้อนใหญ่ไปไงฮะ บางทีกว่าจะได้ทุนคืนมามันก็นานอยู่นะฮะ ก็ไปปรับให้มันเหมาะก็แล้วกัน เงินในกระเป๋าเราเงินในการลงทุนเราเนี่ยมันต้องเหมาะสมกับกำไรขาดทุนในข้อที่ผ่านมาด้วย ก็ไปลองดูกันนะครับ คือแต่ละหัวข้อเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะพูดว่ามันเป็นชีตเดียวจบอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลกันเยอะมาก แล้วก็ผมก็ต้องขอเน้นอีกทีว่า สำหรับแต่ละธุรกิจแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนไม่ต้องรู้แผนเยอะแต่ว่าเซนส์ดีนะฮะทำเก่งกว่านักธุรกิจที่เรียนปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเขาเซนส์ดีอ่ะเขารู้ว่า product ที่เขาขายสินค้าที่เขาขายอ่ะกลุ่มลูกค้ามันอยู่กลุ่มไหนนะแล้วเขาสามารถขายในราคาที่ดีได้อ่ะ แค่นั้นก็เป็นธุรกิจที่ดีได้แล้วนะฮะสำหรับผมนะถ้าจะให้พูดจริงๆนะผมคิดว่าจุดที่ทุกคนอ่ะควรจะทำคือต้นทุนรายได้กับเงินลงทุน คือถ้าเรารู้สองจุดนี้ผมมองว่าธุรกิจเราไม่มีวันขาดทุนนะฮะแต่ว่าไอ้จุดอื่นๆอ่ะ โมเดลธุรกิจปัญหาลูกค้าวิธีการตลาดอะไรเงี้ยบางทีเราไม่ต้องสรุปออกมาเขียนเป็นกระดาษก็ได้นะครับคือถ้าเราเซนส์ดีเราทำมานานแล้วบางคนแบบเคยค้าขายมาแล้วสิบปีอ่ะมีเซนส์อยู่แล้วอ่ะบางทีไม่ต้องเขียนก็ได้คือเขียนมันก็ดีกว่าแหละครับแต่ว่าบางทีไม่ต้องเขียนมันก็สามารถทำให้มันประสบความสำเร็จได้แต่ว่าถ้าเรื่องต้นทุนรายได้เงินลงทุนมันไม่ work ในกระดาษเนี่ยผมว่าน่าเป็นห่วงแล้วโอเคครับวิดีโอนี้ก็ขอพูดประมาณเท่านี้นะครับผมพยายามจะทำให้มันสั้นๆเข้าใจง่ายจะได้เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นมากที่สุดนะฮะมันก็เลยอาจจะมีบางข้อที่มันดูกระชับไปนิดนึงแต่ว่ามันน่าจะเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะครับวิดีโอนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับจะมีลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะอยู่ตรงนี้แล้วก็ใต้รายละเอียดวิดีโอวันนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็สามารถกดติดตามช่องของผมต่อได้นะครับเพราะว่าเราจะมาคุยกับเรื่องของธุรกิจการตลาดกันเรื่อยๆเลยวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับ